สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เที่ยวอังกฤษ by ratty นะคะ วันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะมาเยี่ยมชมนะคะ หมู่บ้าน 200 ปีขึ้นไปนะคะของเวลส์นะคะเป็น museum นะคะพิพิธภัณฑ์นะคะ ในการแสดงนะคะหมู่บ้านและก็วัฒนธรรมของคน 200 กว่าปีขึ้นไปนะคะของอังกฤษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเพิงพักนะคะเขาทำแบบเอาหินนะคะมาซ้อนๆเรียงกันนะคะ เพื่อที่จะอยู่นะคะอยู่อาศัยข้างในนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนที่นอนนะคะข้างในนะคะ อันนี้สำหรับยุคเก่าๆนะคะเขายังอนุรักษ์ไว้นะคะเขาจัดเป็น museum ของประเทศเขานะคะอันนี้ก็จะเป็นบ้านสีแดงนะคะ บริเวณบ้านก็จะเป็นบ้านทรงเก่านะคะทรงโบราณของเขานะคะ หลายร้อยปีนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะเข้ามาดูข้างในนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นห้ามเข้านะคะเราต้องไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งเดินตามท่านชายไปนะคะ อันนี้นะคะ <coughs> ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งคนอังกฤษส่วนใหญ่นะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นประตูทางด้านหลังนะคะ อันนี้เข้าไปแล้วนะคะก็จะมีห้องนอนนะคะห้องทำกับข้าวนะคะ อันนี้จะเป็นห้องทำกับข้าวนะคะ ห้องครัวนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพบ้านของเขาก็ยังดูดีนะคะ ไม่เก่ามากนะคะ ขนาดหลายร้อยปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโต๊ะกินข้าวนะคะ หรือว่าห้องดูทีวีนะคะ living room นะคะ ที่เขาเรียกนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ถือว่ายังไม่เก่าเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าคนสมัยก่อนนะคะเขาก็ทำแบบอย่างดีนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะทำแบบอย่างดีนะคะ หลังคาเขาก็ยังดีนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ อันนี้นะหลังที่สองก็จะเป็นโรงผลิตแป้งนะคะ เขาจะเอาน้ำแป้งนะที่ได้จากพืชนะคะ เขาจะมาปั่นนะคะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านทรงเก่านะคะ มีแต่ทรงหลังเก่าๆนะคะ เขาจะเป็น museum of Wales นะคะก็คือเป็น พิพิธภัณฑ์ของเขานะคะจัดแสดงนะคะ เขาจะเป็น พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะคะเราสามารถเดินดูรอบๆนะคะจะมีเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะที่เป็น หมู่บ้าน 200 กว่าปีขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็เข้าไปดูอีกบ้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโรงทำขนมปังของเขานะคะ ก็เหมือนหมู่บ้านเรานะคะมี สถานที่ขายของนะคะ มีร้านค้านะคะมี นั่นนู่นนี่นะคะก็เหมือนเรานะคะ แต่นี่ก็คือในยุคของ200กว่าปีที่ผ่านมานะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะไปดูนะคะ บ้านแต่ละหลังของเขานะอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าแก่นะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็น ร้านค้านะคะร้านค้าของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก นมนะคะ พวกนม ที่เป็นแบรนด์เก่าแก่นะคะที่เราเคยเห็นสมัยก่อนๆนะคะ ก็จะมีแต่ของ แบรนด์ที่เขาใส่กระป๋องแบบข้างในก็จะเป็นของใหม่นะคะแต่ว่ากระป๋องเขาจะทำแบบแบรนด์เก่านะคะเมื่อ 200-300 ปีที่แล้วนะคะ บางอันก็เยอะกว่านะคะเป็นพันปีก็มีนะคะบางอย่าง อันนี้ก็จะเป็นลูกอมนะสมัยก่อนนะคะที่เรา เคยกินกันนะคะเคยเห็นกันในทีวีนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้านนะคะ ที่เก่าแก่จริงๆนะดู ส่องดูนะคะ เก่าแก่มากนะคะตัวนี้นะคะ เดินชมบริเวณรอบบ้านนะคะ ทีนี้เราก็เข้ามาดูตรงนี้นะคะ จะมี พืชผักสวนครัวนะคะคนที่อยู่ นะคนที่บำรุงรักษาตรงนี้นะคะเขาก็จะ พัฒนานะคะดูแลนะคะมีการปลูกต้นไม้มีการปลูกผักนะคะ แต่ละสถานที่นะก็คือเป็น museum นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ นะที่เขาแสดงกลางแจ้งทางวัฒนธรรมนะศิลปวัฒนธรรมของเขานะคะ คนสมัยก่อนอยู่แบบไหนนะคะกินแบบไหนนะคะเขาก็จะมีจำลองให้ดูข้างในนะคะ ข้างในก็ถือว่าเป็นของเก่าแก่ที่อยู่ในนั้นเลยนะคะไม่มี ของใหม่นะคะของเก่ายุคเก่าตรงนั้นนะคะ ทีนี้เขาก็ตรงนี้ก็จะมีเลี้ยงแกะนะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้ดูแกะนะคะถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะที่จะเป็นบ้านเก่าแก่เช่นเดียวกันนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นสนามแกะนะคะ เขาก็เลี้ยงแกะไว้นะคะให้ นักท่องเที่ยวได้ดูได้ชมนะคะ อันนี้จะรักแกะมากนะชอบนะถ่ายรูปกับ สัตว์นะคะตอนอยู่ไทยก็ ชอบไปให้อาหารนะคะชอบไปเขาใหญ่นะ ตอนนี้เราก็เดินดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะนี่ก็จะเป็นบ้านหลังขาวนะคะ เขาก็จะมี สถานที่เลี้ยงแกะนะข้างๆนะ อันนี้นะคะเราก็ คนเยอะนะคะก็เลยไม่เข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเลี้ยงแกะนะเวลาแกะกลางวันก็จะออกไปกิน หญ้านะคะตอนกลางคืนนะคะเขาก็ต้อนแกะมานะคะพักตรงจุดนี้นะคะ จะมีขี้แกะนะคะ อันนี้นะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินเล่นนะคะชิลๆไม่เหนื่อยนะคะเพราะว่าอากาศดีนะคะที่อังกฤษอากาศดีมากค่ะตอนนี้ อันนี้จะเป็นบ้านหลังเขียวนะคะ เขาเรียกว่า Green House นะคะ ก็จะเป็นหลังสีเขียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้านเป็นเหมือนแถวๆละแวกบ้านเรานะคะก็จะมีร้านค้า มีวัดมีโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ Green House นะคะโรงเรียนใช่นะคะ เป็นที่ที่ให้เด็กนะคะนักเรียนมาเรียนนะคะ ใช่จริงๆนะคะ ให้เด็กมาเรียนนะคะทำ แต่ละ บ้านนะคะละแวกนั้นนะคะเขาก็จะมี เด็กเล็กนะคะเขาก็จะส่งมาเรียนตรงนี้นะคะ Green House นะคะจัดได้น่ารักนะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนนะคะ อันนี้นักเรียนฝรั่งเขาสมัย 200-300 ปีที่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเดินไกลสุดเลยนะคะจะเป็นบ้าน นะเหมือนบ้านในป่านะคะ ป่าลึกบ้านหลังนี้นะคะก็จะปิดนะเนื่องจาก อยู่ในป่าลึกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังสีขาวนะคะ เขาทำเป็นรั้วกั้นนะคะ อย่างดีนะคะ เป็นโบสถ์ของเขานะคะตัวนี้ เป็นโบสถ์นะคะ ข้างในก็จะมีรูปนะคะแกะสลักนะคะข้างฝาเพดานนะคะ ก็จะเป็นรูปพระเยซูนะคะ รูปที่เกี่ยวกับโบสถ์นะคะ ต่างๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นศิลปะสมัยก่อนของเขานะคะ อันนี้สวยนะคะ ดูแล้วนะคะ สบายตาดีนะคะ ทีนี้เราก็ออกมาดูนะคะ อันนี้เป็นโรงฆ่าสัตว์นะคะ เป็นโรงฆ่าสัตว์นะคะ การฟอกหนังสัตว์นะคะ ทำเกี่ยวกับเอาหนังแกะนะคะ มาทำนะคะ มาเขาเรียกว่าหมักไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาหนังมาทำเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ กันหนาว เสื้อกันหนาวต่างๆนะคะ เราก็มาดูนะคะ อันนี้นะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเที่ยวอังกฤษ by ratty ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า วันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า